วัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เบิ่งครับอาการของสาวพรทิพย์สาวน้อยลอยลีลาเอาขันเงินถอยหลังขึ้น
นี่ครับหลังจาก
เอาถอยหลังขึ้นโพ้นครับพี่น้องบ้าน
เพื่อนใหม่นะครับโดนๆปฏิพอเพื่อน
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
โอ้สองสาวหยอกกันเป็นร้อยแล้ว
ครับอักหยอกกันครับ อยู่ในหลืบครับ ครับ คุณควานสวรรค์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ควานสวรรค์เรามาเราได้ยินเสียง สร้างออกแอกออกแอกเราเลยมาเบิงมาแง่งครับ ว่าเขาเฮ็ดอีหยังกันครับ
โอ้บัดแต่แต่ก็อักหยอกกันดี
อักหยอกกันตัวอยากอายหมู่เขาว่าท่านว่า มีมุมของเขาเด้พูดนะหยอกกันอยู่วังริมมูลบุ้ยมวนกรุบแล้วเขา ฟังเสียงเฮาอยู่เด้
ไปลงน้ำลงน้ำไปลงน้ำไป ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
เอาละครับลงน้ำแล้วครับบัด
แก้วแก้วแก้ว
สิลงกับบ่ลงครับ
ไปน้ำไปลงน้ำไป ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เบิ่งครับอาการของสาวพรทิพย์สาวน้อยลอยลีลาเอาขันเงินถอยหลังขึ้น
นี่ครับหลังจาก
เอาถอยหลังขึ้นโพ้นครับพี่น้องบ้าน
เพื่อนใหม่นะครับโดนๆปฏิพอเพื่อนใหม่ครับ
โอ้ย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  ไปแล้วครับบัดนี้ไปแล้วครับ
ก็จนพ่อกันครับที่นะครับ
บ่มาเลยทโม
นั่นแหละครับปัจจุบันครับ
เตะครับ
ครับลอยลีลากัน
เตะครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
ขันเงินเตะหนู เออเออเออพะนะ
กันเงินเตะเอาบัดนี้
เตะครับขันเงินเตะหนู เตะ
นะครับพี่น้องเบิ่งครับ
เอ้ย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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย น้ำปักตีน แกะออกแล้ว โอเค
ถอดเกมเปิ้น <laughs> อย่านม
<laughs> อย่าเลย มาพี่มา ขึ้นมาแล้วครับผม ไปใส่คุณแม่ อ้าวขี่จมครับ สาวหน่อยขี่บนของเฮา จมได้จมดีครับจมตลอด
กันแห้งครับเนี่ยของแจกครับ
ออกมาลงมา
ตอนเนี่ยผมกินกันตลอดนะครับผม
เดี๋ยวควันหลายสิล่อง เอาสาวขันเงินออกไปก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่น สาวน้อยลอยลีลาสิมีอาการยังไง เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ อ่ะขันเงินมา
ครับประเดี๋ยวทอดเวลาก็จะได้ เอาขันเงินออก
เอาออกจากสาวพรทิพย์ แต่ว่าสาวขันเงินนี่มาพอ มาหาชายมงคลอีกครับผม เอาละครับ ออกจากพรทิพย์ก็มาหาผู้เบาชายมงคลคือเก่าครับ
โอ้ครับ
กลางเหิมเหิมอยู่ครับ
ไหนครับพี่น้องมาหาผู้เบาครับ ขันเงินมาหาผู้เบาพี่น้อง เพื่ออย่างผู้เดียวเนี่ยอย่างต้นบ่
น่าจะแม่น
เบาเข้าเนี่ยโอ้ยครับโอ้นะครับพี่น้อง
ครับก็ฝากช่องไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้อฝากช่องพังขันเงินไว้น้ำแน่ครับ ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้เพื่อจะได้แจ้งเตือน ให้เป็นขวัญกำลังใจ กับช่องพังขันเงินของเฮา ท้ายคลิปนี้ก็ทางช่องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ